วันนี้นะคะพี่ป๊อปกับพี่มอสมาสอนเทคนิคการคูณด้วย สิบเอ็ด เดี๋ยวเราสองคนจะคูณแบบตรงๆก่อนพี่มอสเดี๋ยวพี่ป๊อปให้พี่มอสคูณตรงๆก่อนอ่ะดู
อ่าใช่ครับ อ่า
ลุยครับ
ครับผมสี่สิบเจ็ดครับผมคูณด้วยสิบเอ็ดครับผมก็คูณตรงๆเลยครับผมหนึ่งคูณด้วยเจ็ด
อืม ได้เจ็ด
ได้เจ็ด หนึ่งคูณด้วยสี่
ได้สี่
ได้สี่ หนึ่งคูณด้วยเจ็ด
อ่ะใส่ศูนย์ก่อน
เจ็ด อ่ะใส่ศูนย์ก่อนแล้วกันแล้วก็หนึ่งคูณด้วยเจ็ดได้เจ็ด
ได้เจ็ด
หนึ่งคูณด้วยสี่
ได้สี่
ได้สี่แล้วก็จับบวกเลขครับผมเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด หนึ่ง ทดหนึ่งเป็นห้า
ทดหนึ่ง ห้า
ห้าร้อยสิบเจ็ด
ห้าร้อยสิบเจ็ดอืม
คราวนี้มันมีเทคนิคนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าต่อไปเนี้ยนะ เวลาหนูเจอเลขอะไรบางอย่างแล้วคูณด้วย สิบเอ็ด
อืม
ทำแบบนี้เว้ยเด็กๆ ให้หนูทำการฉีกเลขสองตัวนี้ออกมา เป็น สี่ เจ็ด
ครับ
เสร็จปุ๊บ เอาเลขมาบวกกัน สี่บวกเจ็ด ได้ สิบเอ็ด
ครับผมสิบเอ็ด
ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง ตรงนี้เป็นห้า นี่
เฮ้ย
ห้า หนึ่ง เจ็ด
ไวเลย
ไม่จริงๆมันมีเหตุผล มัน มันคือทุกอย่างนี่ไง ฉีกออกมาเป็นสี่ ฉีกออกมาเป็นเจ็ด
อ๋อ
แล้วก็บวกกัน ได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง แล้วก็ทดมาเป็นห้าไง
โอ้ทุกอย่างมันมาด้วยเหตุผล
เออ ทุกอย่างมันมีเหตุผลเว้ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลนะครับ
อืม
มันมีเหตุผลของมัน อ่ะ ลองดูอีกสักตัวหนึ่ง
อ่า
ถ้าสมมุติว่า สามสิบสอง คูณด้วย สิบเอ็ด
อ่าแล้ว
ทำเหมือนเดิม ฉีกเลขออกมาก่อน
ฉีกออกมา
พึบพึบสาม
สามสอง
สอง บวกกัน ห้า
ห้า
จบเลย สามร้อยห้าสิบสอง
อ๋อเพราะว่ามันไม่ทด
เห็นปะ เพราะว่ามันไม่มีทดถูกต้อง
อ๋อ
อ่ะ แต่ว่าถ้าแบบเคสมีทด พี่ป๊อปว่าอยากโชว์กรณีที่มีทดมากกว่าครับ
อ่า
ก็ฉีกออกมาก่อนเป็นอะไรครับ หกกับแปดใช่ไหม
เลขหก เลขแปดครับผม
แล้วก็ หก บวก แปด เป็น
สิบสี่ครับผม
สิบสี่ ใส่ สี่ทด
สี่ทดหนึ่ง
หนึ่ง ทดปุ๊บก็กลายเป็น เจ็ด
เจ็ด
คำตอบก็คือเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
เจ็ดร้อยสี่สิบแปด
เหตุผลให้ไปแล้วด้านบน ไปดูดีๆ พี่ป๊อปว่าเทคนิคเนี้ยมีประโยชน์มากจริงๆ มีประโยชน์จริงๆนะ
อืม
น้องๆอ่านดูอีกนิดนึงละกัน สมมุติว่า สามสิบสอง คูณด้วย สิบเอ็ด พี่ป๊อปตอบเลย สาม ห้า สอง เห็นปะ
โห
เห็นปะ
ครับผม
ฉีก สาม สอง แล้วบวกกันได้ ห้า จบเลย สี่สิบสาม คูณด้วย สิบเอ็ด สี่ เจ็ด สาม เห็นปะ
อื้อหือ
เออ นี่ ต่อไปนี้นะครับ ถ้าน้องๆเข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ทราบเหตุผล พี่ป๊อปบอกเลยว่ามันจะทำให้การคิดของพวกหนูดีขึ้นมากๆ เนี่ยแหละครับ ส่วนหนึ่งของ up skill ของเราครับ
อืม